สวัสดีครับ วันนี้พวกเราก็กำลังจะไป
ไปซ้อมครับ
ไปซ้อมนะครับถามวันสุดท้ายเพิ่งมารวมกัน
เพิ่งมาซ้อมสามวันสุดท้าย
แต่ตอนนี้ก็ต้องไปเอากับข้าวก่อน เพราะว่าสั่งข้าวกันไว้
นี่คือสภาพรถของคนเตี้ยนะครับ
อ๋อ รถกูสูงมาครับ
ผมไม่ได้ว่าพ่อนะครับหมายถึงมึงออร์แกนครับ
อ่า <laughs> ไม่เป็นรถกูล้อ
แล้วมึงได้ไงแกแกโอนให้มึงหรือยัง
ยังเดี๋ยวแกจะโอนอยู่ ก็ สำหรับ ไปซ้อมวันนี้ก็จะเป็นการซ้อมแบบเอาจริงนะซ้อมในมอ ซ้อมในมอ
ขอบคุณครูก๊อฟนะครับผมที่ให้สถานที่ซ้อมกับพวกเรานะครับ
เป็น
ในวีคสุดท้ายนี้นะฮะที่ไหนนะห้องอรุณนะครับ
อ่าแสงอรุณแสงอรุณ
อ่า ตึกมนุษยศาสตร์นะครับผมขอบพระคุณมากๆครับ
ครับ ก็ ตอนนี้ เราก็รอเพื่อนๆ มีคนที่จะมาช้าอยู่คนหนึ่งก็คือน้องปอน ก็ น้องปอนจะติดด่าน ก็เลยจะขอมามาช้านิดนึง แต่ตอนนี้เราไปเอาข้าวแล้วก็ไปกินข้าวรอก็ได้ แล้วทีนี้ตอนช่วงบ่ายเบสมี
ซ้อมงานตัวเองนะครับ
อ่าซ้อม อ่าซ้อมงานตัวเองไปเล่นคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตกับศิลปินพี่แจ๋มก็ ช่วงเขาซ้อมช่วงบ่ายสามแสดงว่าเราก็ต้องเลิกก่อนบ่ายสามให้ให้เบสเพื่อได้ให้เบสพัก พักผ่อน
มีปัญหาเยอะแยะนะครับ จนเอาไปละเมอนอนฝันนะครับออร์แกนนอนฝันว่าอะไรนะออร์แกน
อ่านอนฝันว่า
เชี่ยวงกูไม่มีแต่ปัญหา
<laughs> ละเมอแบบละเมอขึ้นมาบักบักดับนอนอยู่ข้างๆไม่ได้ยินโทรโทรคุยกับผู้สาวอยู่แบบตอนกลางคืนจะชอบค้างสายเลยผู้สาวทักมา
เป็นอะไร ทำไมเธอบอกว่าวงกูมีแต่ปัญหา
กับอีกอันหนึ่งรอบหนึ่งกลับมาจากกรุงเทพใหม่ๆที่ว่าไปแคมป์
เอาหน่อยเด้อเพื่อน วันที่ยี่สิบแปดแล้ว
แต่ใครแข่งกูถามก่อน
แต่เรา แต่เราแข่งยี่สิบห้า เอาหน่อยด้วยเพื่อนมาสิ นี่ครับตอนนี้ก็ถึงที่ซ้อมแล้วนะครับก็พากันกินข้าว
กินแล้วกินก่อน
อ่า อันนี้ก็เป็นพื้นที่ซ้อม ตอนนี้เราก็กำลังเริ่มทดสอบระบบกันอยู่นะครับ อันนี้คือ system ของเรานะครับก็จะมี power ที่ใช้ขับมอนิเตอร์นะครับ มีมอนิเตอร์สี่ใบ สองใบตรงนี้ สองใบตรงนี้ อันนี้ก็เป็นห้องแสงอรุณนะครับที่เราใช้ซ้อมกันขอบคุณครูก๊อฟมากๆครับผม ก็มีเพื่อนที่ยังไม่กินข้าวก็มากินข้าวนี่เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็พอหลังซ้อมเสร็จเราก็จะมีแบบเก็บขยะให้คุณครูด้วยนะครับ ครับผมก็ตอนนี้ก็กำลังเซตของกันนะครับ อันนี้ก็เป็นบอร์ดเอฟเฟกต์ของ เครื่องสายนะครับ
Two, one, two, two, eight, one, two, two,
แต่ละคนก็จะเยอะหน่อย
two.
ส่วนนี้ก็เป็น system ของผมนะครับ เป็นคีย์บอร์ด Phantom Roland ศูนย์เจ็ด แล้วก็เป็น Phantom เจ็ดนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ไปสายต่อ ตอนนี้ด้าก็กำลังต่อนะครับ ต่อมี Mac Mac ตัวหนึ่ง interface ตัวหนึ่งนะครับ เพราะว่าลายตัวนี้เราไม่พอนะครับ สำหรับ system ของน้องปอนนะครับ ก็จะมี
ครับผมผมปอนครับ
เออไม่ใช่ ไม่ใช่มึง เอาน้องปอนมารีวิวหน่อยครับ
มึงไง
อันนี้ก็เป็นของ Roland นะครับ
โรแลนด์
hi-hat hi-hat
Hi-hat อิสตันบูครับ
อ่า
อันนี้อันนี้ไม่รู้ครับอ่านไม่ออก ซิสตันบี
โอเค
ไลท์เป็นเซนเทนครับ
อ่า
เซนเทนทอง
อ่า
อ่าโกสอ่าโกสครับโกส
อ่า เอาดูทีเด็ดที่ stack
อ่าสแต็กแต่งนะ
stack นี่เอา
โอ้อันนี้เสียงดีมากเลย
เอา stack น้อย เออสเปด
กล้างก็รู้
สเปดนะครับ เอาทดสอบเสียง snare หน่อยครับ อ่าของเพื่อนนะครับ
เพื่อนของเพื่อน
เอาของเพื่อนนะ กระเดื่อง น้องใช้เป็นกระเดื่องเดียวนะฮะ เพราะว่าบอกว่าไม่ถนัดสองกระเดื่องนะครับ นะครับ ก็เป็นบรรยากาศของพวกเรานะครับ ก็กำลัง sound check แต่ละเครื่องว่าเครื่องไหนดังเครื่องไหนเบาบ้างนะ โอ้ว้าว ของบอส เอฟเฟกต์ของบอสก็จะเป็น อ่า ของยืมนะครับ ไม่ใช่ของตัวเองนะครับ ของนักร้องนะครับ อันนี้เบสก็จะใช้ก้อนแล้วก็เทียมกับ จี ที หนึ่ง นะครับ ของสามก็จะเป็น
พอดโก
อ่า พอร์ตโก
โก
สายแจ็คก็ของแท้นะครับ
สตีลเคเบิล
Steel cable
นี่
ของพี่บอยห้าเก้า
ตังจะกินยังไม่มี ใช้กีตาร์ของอะไรครับ
ของเป็นดาว
Fender
เอาเดี๋ยวอันนี้สติกเกอร์ไม่ลอก
<laughs> เอาของเบสใช้อะไรครับ
ใช้เป็น Silver Sky
เปิดด้านหลังให้ดูเลยครับ
ตะกอกกูมันกระเดื่องแล้วไอ้เหี้ย
หลังหลังถอดสปริงถอดสปริง
นี่ ของบอสเป็นอะไรครับ
โชว์หัว
มายา
โชว์ผม
ของปลอมนะครับ
อ๋อ
เป็นเบสประกอบ
ไม่ มันไม่มีของปลอมอยู่แล้ว มันมีของแท้มันได้แค่นี้อ่ะ
<laughs> ไอใส่เสือปุ๋ยแหวมาน้องลา สายก็เพิ่งได้เปลี่ยนใหม่เลยนะครับ เพราะว่าสายขาดตอนไปค่ายนะครับ
เอาเราเราสถานการณ์นี้ทำไมได้เปลี่ยนสาย
อ๋อหยิบหยิบเบียดออกมาแล้วก็แบบ
warm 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 เออ เออ
เรียบร้อย
ตอนนั้นจะทำอะไร ตอนนั้นจะทำอะไร
ตอนนั้นตอนนั้นกำลังจะขึ้นเล่นแล้ว
เออจะขึ้นโชว์แล้ว
เออกำลังกำลังแต่ว่า
พีเทสพีเทส
เออ
เออ
เล่นให้เขาดูเฮียแล้วแบบเล่นยังไงวะสายหนึ่งแม่งขาด เอาไงดีวะเอองั้นกูไม่เล่นสายหนึ่งก็ได้วะ
เอา
แล้วเล่นสามสายวันนั้น
เบสสามสาย
เออ
โอ้นึกว่าซอสามสายนะครับ ของฟิล์มก็ทำเป็นรุ่นอะไรครับ
ครับครับทำเป็นอ่ายืมเข้ามาครับ อันนี้
รุ่นอะไรครับรุ่นอะไร
อันนี้ ยามาฮ่าครับ น่าจะเป็นซีรีส์สอง
ครับ
มั้ง
สภาพก็จะ
อาซีรีส์สามนะครับ สภาพก็
เอ่อ
ยืมเข้ามาครับ
ยืมเข้ามา
บอกไว้ก่อนยืมเข้ามา
ดาวใช้ทำเป็ดรุ่นอะไรครับ
Abel Six ครับ
เอาดีๆ
Abel Six จากเยอรมันนะฮะ รุ่นนี้ผลิตเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด นะครับ Abel เป็นชื่อของ คนทำคีย์บอร์ดคนแรกของโลกนะครับ
เอ
แล้วก็มาทำทรัมเป็ตเพราะว่าคีย์บอร์ดเริ่มมีคนทำเยอะ ก็เลยหันมาทำทรัมเป็ตนะครับ แล้วก็ เสียงเรียกเงี้ยเงี้ยของกูเนี่ย
อ่าทีนี้มาดูคนสุดท้ายกำลังซาวเสียงอยู่ ใช้แซกโซโฟนรุ่นอะไรครับ
ครับ Overtone ครับ
นะ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นมือแซกของวงเรานะครับ อ่า ประมาณนี้เสียงก็จะนุ่มนวล อันนี้เป็น system ยังไม่หมดนะครับ ของผมก็จะมี อ่าคีย์บอร์ดเล็กด้วย คีย์บอร์ดสะพาย แต่ไม่รู้ว่าจะได้ใช้ไหมก็จะต่อเป็น MIDI MIDI เข้าตัวใหญ่เพื่อใช้เสียงตัวใหญ่นะครับ ซึ่งตอนนี้ลายมันไม่พอ ก็เลยต้องต่อตัวเล็กเข้าตัวใหญ่ ตรงนี้ เพื่อต่อจากตัวใหญ่ตรงนี้ ออกไปตรงนู้นนะครับ
Oh my god!
เอาไหม
ว่าจะถ่ายคลิปไม่ซาวสักที
อ่ะอ่าลองฟังเสียงเตรียมเตรียม ถ่ายให้หน่อย
อ๋อ
เสียงจากคีย์บอร์ดนะครับ
อ่า ครับผม อ๋อเสียงคีย์บอร์ดโรงเรียนก็อย่างนี้แหละ นี่นะครับการถ่าย vlog ทั้งหมดเพราะว่าเพื่ออยากอวดคีย์บอร์ดเฉยๆนะฮะ ดูครับ อยากอวดครับ โอ้ ไม่ต่างเลยครับ เอ พี สิบ ครับ ไม่ต่างเลยครับ
อ๋อ ตัวไหนตัวบนตัวบนบ้างตัวบนบ้าง
อ่าตัวบนนะครับตัวบนนะ
อ่าตัวบนอ่าเริ่ม
โอ้ยเจนเจนมากครับในวันนี้
ตอนนี้โตก็มีเทคนิคการวอร์มเสียงยัง ไงครับ
One two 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 one two
มีครับ เอา ต้องหันริ้นนะครับ
one two
เอา
two two two
เบสมันล้อหมามึง
เป่าปากเป่าปากเป่าปาก
two
หิวหมาเดี๋ยวบ้านเพื่อนผมหิวหมานะ
two
เอา ไหนวอร์มเสียงด้วย
เอา
two
ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตไป
two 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 one two two
sound check รวมกันก่อนแล้วเดี๋ยว
two
น่าจะถ่ายบรรยากาศในการซ้อมมาให้ดูเล็กๆน้อยๆนะครับ
one two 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 two
ไม่
นี่ครับอันนี้ต้าต้าก็เป็นคนที่ คุมเรื่องเครื่องเป่านะครับ
อ่า
ก็จะเป็นคนคิดเครื่องเป่า
อ่า
ไม่ไม่เมื่อกี้พี่โน้ต
อ่า
one two three four อ่าอีกรอบหนึ่งเอออันนี้ด้วยกัน one one two three four อ่าทีนี้
โอเคเสลอหมด
เอาลงลง one
ตัดบ้างพ่อ
two
มีแต่
one two three four อ่าเอานี้นั่งเลย
เมื่อกี้แหละกูตัดบ้างเสลอบ้าง
ถ้ามึงจะตัดมึงก็ตัดด้วยกันถ้ามึงจะเสลยก็เสลยด้วยกัน
เสลอดีกว่า
มันจะไม่เหมือนกัน
กูชอบเสลอมากกว่า
บักเสลอ
ชิวด้วยนะ ถ้าเขาตัดก็ตัดกับเขาถ้าเกิดเขาเสลยก็เสลยกับเขา
เมื่อละเสลือตอนเนี้ยเขาว่ากันอยู่สองคน
บักผมบางบักขี
เอา
บอกผมบาง
เอา
เขาด่ากูก็ด่าตามเขา
โห
บักเตี้ย
ครับผมตอนนี้ก็ เราก็กลับมาพักผ่อนแล้วเพราะว่าเรามีนัด ซ้อมต่อกันอีกตอน เที่ยงคืนครึ่ง ตอนนี้ผมก็ไปได้ของกินมา มีปลาหมึก ไข่ไข่หมึกแล้วก็ แมงกะพรุน หัวกระจือ แล้วก็เห็ด กินไปนิดนึงแล้วก็ข้าวผัดเปรี้ยวหวาน เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูพวกด้านบนอันนี้คือเรากลับมาได้ เอ่อประมาณสองชั่วโมงสามชั่วโมงละซ้อมเสร็จเหนื่อยกันมากเพราะว่า วันเนี้ย เราเริ่มซ้อมไวซ้อมตั้งแต่สิบโมงครึ่งอ่ะเพราะว่าเมื่อคืนเมื่อคืนกว่าจะเลิกใช่ไหม ผมอ่ะพาเด็กๆไปทัศนศึกษามาแล้วก็ แบบ เออมันมันก็เหนื่อยอ่ะเด็กๆเออเหนื่อยอะไรเงี้ย ก็เลยว่ามาพักผ่อนทีนี้นอนได้นิดๆหน่อยๆก็ต้องตื่น รีบตื่นไปซ้อมอันนี้ห้องแรก อันนี้เป็นดาร์ฟ นอนคนเดียว นะครับ อ่าก็จะ ตัดภาพไปตอนที่เพื่อนๆมารวมกัน อ่าหลังจากเสร็จงานก็จะไปรวมกันอยู่อ่ามหาวิทยาลัยราชภัฏสารคามนะครับ ก็คุณครูก๊อฟให้ให้สถานที่ซ้อมกับเราเราไปขอ เราไปขอความอนุเคราะห์จากแกบอกว่าขอห้องไหนก็ได้ เราก็มีอุปกรณ์ของเรา มีเครื่องเสียงของเราเอง เครื่องเสียงเราเอามาเอง power อะไรอุปกรณ์เครื่องเสียงอะ แล้วก็อุปกรณ์เครื่องดนตรีกลองชุดอะไรของเราเองหมด แกก็อนุญาตให้ใช้ห้องเฉพาะห้อง เราก็ดูแลในเรื่องของความสะอาดให้ให้ ทางมหาลัย อ่ะ เดี๋ยวตัดภาพไปตอนรอรอเพื่อนเลยแล้วกัน ช่วง ห้าทุ่ม สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาถึง ภาค ตอนนี้เวลาเท่าไหร่
เที่ยงคืนสี่สิบ
อ่า ก็เป็นเวลานัดหมายอันดี ตอนนี้ก็รอ รอใครครับตา
น้องปอนครับ
อ่า นี่
น้องปอนตอนแรกกุญแจอยู่กับเรานะน้องปอนเอากุญแจไป
เฮ้ย เด็กเมืองพลบอกถึงแล้วครับ
ไหน
ถึงไหนวะเนี่ย
อยู่ นี่ครับ ประธานมาแล้ว โอ้มองไม่เห็นเลยว่ะ
ตัวเนี่ยถึงแล้ว
มาแล้ว เออ ตัวอะไรเถอะ โอ้
มาช้าต้อง
ถอดเกง
ถอดเกง อมอมจูทีละคน
ผัดกันอม ไม่เป็นไร
ใครอมก่อนเอาแกอมก่อน
โอเคนะ ตอนนี้พวกเราก็ จะได้ซ้อมแล้ว เพราะว่าน้องเอากุญแจมาแล้วนะครับ อ่าที่ได้ยินเสียงอยู่นี่ก็เป็นน้องๆในคณะที่เขา ซ้อมกันอยู่ เขาก็เหมือนน่าจะมีสอบ final สอบ skill มอเราเรียกสอบ skill
skill
นี่มาแล้ว เดี๋ยวเราตัดภาพไปตอนที่บรรยากาศการซ้อมของพวกเราเลย เราเราก็ตั้งตั้งเครื่องเสร็จแล้ว ก็เป็นวันที่สองของเราที่เราได้มาซ้อมกัน
จะทำอะไรทำอะไรตอนนี้
อ๋อก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มอ่า run ไปทีละเพลงมันเหลืออีกเพลงหนึ่งที่เรายังไม่ run แล้วก็เดี๋ยวเราจะเริ่มมาซ้อมแบบจริงจังแต่ตอนเนี้ย
อ่า
กูอะ ใส่กางเกงผิดด้าน กูใส่กางเกงผิดด้านเดี๋ยวกูเปลี่ยนไป ก็ว่าอยู่จับกระเป๋าเมื่อกี้ทำไมมันแปลกๆวะ
อันนี้ติดติดเรื่องแล้วติดเรื่องแล้ว
บัตเตอร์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  เฮ้ย
คนเมลไม่แย่คนเมล
มึงลองคิดตอนที่ว่ามันนั่งขี้นานๆ
บักเตี้ยบักเตี้ยบักเตี้ย จะได้ซ้อมไหมเนี่ย
โอเคโอเคโอเคเอาเดี๋ยวเราจะ
แล้วตอนนี้ตอนนี้เวลากี่โมงแล้วแจ้งท่านผู้ชมเลย
เริ่มซ้อมกันแล้วตอนนี้ อ่าประมาณตีหนึ่งกว่าออโต้เพิ่งมา
ออโต้เพิ่งมา
เออ บอกบอกว่าขอ late นิดนึงแต่ว่า late ไปหนึ่งชั่วโมงโอเคเดี๋ยวเราจะเริ่ม run กันเลย โอเคครับเดี๋ยวค่อยว่ากัน ครับผมสำหรับวันสุดท้ายของเรานะครับในการซ้อมก็ จะไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่เพราะว่า มาซ้อมตอนช่วงเช้า เพราะเมื่อคืนนี้เราใส่เต็มนะครับ ก็ ผลจะมันเป็นยังไงก็ เดี๋ยวซ้อมเสร็จก่อนเดี๋ยวมารีวิวอีกทีนะฮะ